แล้วก็ มาในมุมกล้องแปลกๆหน่อยเพราะว่าวันนี้เราจะมาสอน ต่อ โอ ที จี กันนั่นเองนะครับผมก็ นะครับผมซึ่งอย่างแรกที่ต้องมีนะก็คือคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ แล้วก็อย่างที่สองนะครับนั่นก็คือเจ้าอันนี้ อันนี้คือ ยู โอ ที จี นะ เป็น Type C นะสำหรับของผมนะเดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ นะครับผม ส่วนคีย์บอร์ดเนี่ยจะใช้ยังไงก็ได้นะครับผม ซึ่งเจ้าตัว โอ ที จี เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะมีแบบหนึ่งที่เป็นแบบรวมนะครับประมาณนี้ คลิปนี้คนตัดต่อเหนื่อยแน่เลย นี่นะครับ มันก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี แบบนี้นะ ซึ่ง อย่างต่อไปที่เราต้องมีนะครับ นั่นก็คือเจ้าอันนี้นะ เป็น ยู เอส บี Hub นั่นเอง นะครับ นี่นะครับ ซึ่งมันจะมีแบบรวมอะครับผมก็ สามารถไปหาแบบรวมซื้อก็ได้ แต่ผมชอบใช้แบบนี้มากกว่านะ มันดูทนทานกว่า แต่จะเปลืองกว่า นะผม มา ซึ่งวิธีการต่อนะครับ อย่างแรกนะครับ ให้เราเอา เอาเจ้า hub ตรงนี้นะครับ เป็น ยู เอส บี ตรงนี้มาใส่กับตรงนี้นั่นเอง ใส่เข้าไปเลย ชึบ นะครับ ซึ่งอันเก่านี่ สามารถใช้เป็นแบบนี้ก็ได้นะสำหรับเจ้า โอ ที จี นะ ซึ่งอันนี้มันพังแล้วนั่นเอง เพิ่งได้อันใหม่ไปเลย <laughs> นะครับ แบบนี้ ใส่นี่ก็ปังจังเลย นะครับผม แล้วก็ อย่างต่อไปที่เราต้องเตรียมด้วยโทรศัพท์มือถือนะฮะ นี่นะครับผม โอเคนะครับผม ขอเอามาวางไว้ตรงนี้ วางโทรศัพท์ <laughs> ดูดิ ที่วางผมโคตรอีปิกอะครับ อ่ะ นี่ เป็น มันจะได้ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ ลำบากนะเนี่ย หาที่วางแป๊บหนึ่งนะ โอเค นี่นะครับ มันจะได้เป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมนี่ ผมก็จะใส่เจ้า นี่นะผม เป็นของเมาส์ก็ใส่เข้าไป ของคีย์บอร์ดก็ใส่เข้าไปครับ มันจะได้ประมาณนี้ก็ แค่นี้ครับ คือประกอบสำเร็จแล้วเสร็จสิ้น ผมก็จะไปวางไว้บริเวณตรงนี้นะครับผมก็ ปึ๊บ โอเค หลังจากนั้นก็ ชึบ โอเคนะครับผม เราก็จะมา <laughs> ใส่ ผมบอกเลยว่าใส่มือเดียวค่อนข้างที่จะลำบากนะ เพราะว่า นี่มันแน่นมาก นะผมก็ขอตัดนะฮะ เมื่อเราใส่ได้นะครับผม มันก็จะ มันก็จะติดแสงแบบนี้นะครับ ซึ่งก็ จะมีเมาส์ขึ้นมาตรงหน้าจอนะครับ แล้วต่อไปนะครับผมให้เราเข้าไปตรงที่ setting นะครับผม อ่า แต่สำหรับคนที่ สำหรับคนที่ไม่มีเมาส์ขึ้นนะครับ ก็ให้กดไปที่ตั้งค่านะครับผม แล้วก็พิมพ์ตรงนี้ว่า โอ ที จี นะครับ ซึ่งของผมมีนะครับผมก็ คือมันตั้งค่า โอ ที จี อัตโนมัติอะนะ นะครับผม กล้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ กล้องดีมีคุณภาพ อืมเบลอจัดปิดกล้องแป๊บ กล้องโคตรเบลอเลยฮะทุกคน อ่ะต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม อย่างต่อไปให้เราเลื่อนลงมานะมัน ของผมจะอยู่ที่ตั้งค่าเพิ่มเติมอ่ะกดวิธีเกี่ยวกับโทรศัพท์ก่อนนะครับผมแล้วก็ มาจิ้ม ไม่ใช่ตรงนี้สิ นี่มัน Android นี่นะมาจิ้มตรงเวอร์ชันตรงนี้ นะครับผม มันก็จะขึ้นอะไรแบบนี้นะ พัฒนาซึ่งการตั้ง ดี พี ไอ แล้วก็ ซึ่งการปรับ ดี พี ไอ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับผมของผมมันแบบนี้นะแล้วก็เนี่ยหมวดผู้พัฒนาปุ๊บปุ๊บลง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  เดี๋ยว มันจะมีอยู่แถวแถวบริเวณตรง นี้นะครับนี่นี่นี่ ความกว้างที่เล็กที่สุดนะครับกล้องมันไม่โฟกัสให้ผมว่ะทุกคนดีมีคุณภาพนะครับผม กดไปเลยนะครับผมแล้วก็ เขียนเป็นเลข ผมจะใช้ประมาณสักหกร้อยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ไปปุ๊บ แล้วก็เนี่ยกดออก จึ๊บ ต้องขอไปด้วยนะครับที่กล้องมันเบลอนะครับผมโทรศัพท์เก่าแล้วนะฮะ ยืมโทรศัพท์ปูมาได้นะครับผม นะครับผมหลังจากนั้นก็เข้า Roblox เลยนะ ผมบอกก่อนว่าเปิดไฟก็ได้นะแต่เปลืองแบตนะครับ แบตตอนนี้ก็มีอยู่สิบสองไงนี่ เนี่ย กล้องมันไม่โฟกัสให้ผมเฮ้ยกล้อง <laughs> กล้องดีมีคุณภาพนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ จึ๊บ เข้า Roblox มาเลยนะครับผมซึ่งไม่ต้องตั้งค่าแล้วนะสามารถ เล่นได้เลย นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ เรา เอ่อเข้าเกมอะไรที่มันเข้าเร็วๆดี ก็จะเล่น Last Piece Show แล้วกันครับผม ช่วงนี้ก็ <laughs> คือ Last Piece ผมเล่นนะแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะอ่ะสคริปต์ อ่ะก็คือเราก็สามารถ เสียงดัง ปิดเพลงปิดเพลงปิดเพลง โอเคนะผม ก็สามารถหันเมาส์ได้นะกดคลิกขวาแบบนี้นะ นะผมก็แล้วแต่โทรศัพท์นะของผมมันกดคลิกขวาได้เลยนะครับผม ก็เดินก็ตรงนี้ นะครับมา เอ เอส ดับเบิลยู นะครับผม กระโดดก็อันนี้นะตึ๊บ ฮาคินี่อะไรเอ่ย อ่านี่ใช่โซบอ่ะอันนี้คือผมไม่เคยเล่นลาดพีนะ ก็เอ่อ แป๊บแป๊บแป๊บ อ่าก็ผมไม่ได้ซื้อฮาคีนะสำหรับลาดพีแล้วก็ กด คิวแดนนะผม อืมก็ไม่ได้เล่นลาดพีแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งมาแป๊บนึง ที่ตั้งมุมไหนวะที่มันจะมองเห็นนะ สักประมาณตรงนี้นะผม เย่หลุดไหมไม่หลุดว่ะเฮ้ยเอาเรื่องฮะ ถ้าซื้อแบบมีคุณภาพมันก็จะไม่ค่อยหลุดนะก็ประมาณนี้นะ สามารถกดใช้ skill ได้นะครับผม ปิ้ว อุ้ย ไข่ติ้งมาวะเนี่ย ใจเย็นวัยรุ่น ซึ่งเราก็จะเป็นการกด E รับ quest นะครับ อ่ะผมบอกก่อนว่าในมือถือตั้ง shift lock ไม่ได้นะครับ ก็ถือว่าประหยัดแล้วกันนะครับ เนี่ยกดสามปุ๊บใช้คาตานะใช่ไหม มัน skill Z โอ้โห จุกฮะ จุกไป เฮ้ยตีแรงตีแรงยังเฮ้ยตีแรงตีแรงเกินตีแรงเกิน ก็ประมาณนี้นะครับ อืมก็สำหรับคลิปนี้นะต้อง ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมนะครับผมบ๊ายบายนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับโย